ไพ่หมายเลขสิบเก้านะคะไพ่เดอะซันนะคะทุกคนค่ะไพ่ดวงอาทิตย์นะคะท่านคือเทพอพอลโลนะคะสุริยเทพรูปงดงามนะคะท่านเป็นเทพเจ้าแห่งการพยากรณ์เป็นผู้เก่งกาจด้านเภสัชและการแพทย์นะคะเป็นเจ้าแห่งธนูเงินนะคะและดนตรีการเป็นผู้ถ่ายทอดอำนาจแห่งการหยั่งรู้นะคะและการพยากรณ์ให้กับแฮร์เมสนะคะผู้เป็นน้องชายนะคะภาพที่ปรากฏอยู่นะคะเป็นรูปพระอาทิตย์นะคะเปล่งนะคะรัศมีมีดอกทานตะวันบานสะพรั่งเลยนะคะซึ่งก็คือสัญลักษณ์นะคะของพระอาทิตย์เช่นกันเด็กชายเปลือยกายขี่ม้าขาวโบกธงสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของความสดใสความบริสุทธิ์นะคะธงสีแดงคือความปรารถนาอันแรงกล้าและพลังงานนะคะตึกด้านหลังคือความมั่นคงนะคะเป็นไทยที่ทุกคนปรารถนา เพราะหมายถึงความสำเร็จความรุ่งเรืองความสดใสความมั่นคงนะคะชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆนะคะความหมายหลักของไพ่ใบนี้ก็คือความสุขนะคะความภาคภูมิใจความสำเร็จนะคะพลังคิดในแง่บวกนะคะการเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่ความโดดเด่นนะคะ
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ